สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครูบาอาจารย์และเพื่อนๆนะครับ มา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 ตลาดนัดออนไลน์ by Hirun Amulet นะครับไม่ได้ ไลฟ์เปิดตลาดมาหลายวันนะภารกิจเยอะช่วงนี้ก็ช่วงปลายเดือนครับงานประกันก็ เร่งปิดยอดอยู่นะครับ ก็แบ่งปันพระนะครับ ต้องบอกว่าชุดนี้ก็กัดฟันแบ่งคัดๆออกมานะครับ แบ่งออกมานะครับ ก็มาลองดูว่า ใครกระเป๋าหนักนะครับ อยากได้พระดีๆของแพงนะครับ ไว้บูชา มีแต่คนถามว่าเอ๊ะทำไมไม่เอาพระหลักๆ จริงๆมันก็พระหลักทั้งนั้นนะครับ แล้วแต่นะครับบางทีท่านอาจจะ เล่นสาย สายวัง สายนิยม สายตลาด สายพาณิชย์ สายพุทธคุณ แล้วแต่เลยครับ แล้วแต่นะครับ วันนี้ต้องบอกว่าจัดของหนักมาเลยนะ จัดของหนักนะครับ แต่ก็ยังถูกกว่าท้องตลาดเยอะนะครับ ก็ สามารถรับประกันให้ได้นะครับ รับประกันให้ได้นะไหนแพงๆก็จะคุยกันนะครับ กินกลางกันได้ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด หนึ่ง หก เก้า เก้า สอง สี่ นะครับ ตลาดนัดออนไลน์ by Hirun Amulet นะครับอ่ามามามา เอาง่ายๆก่อนเลยครับ นี่ครับชุดนี้นะ ชุดนี้นะ องค์ละห้าร้อยบาทนะครับ องค์ละห้าร้อยบาทนะครับ องค์ละห้าร้อยบาทง่ายๆครับ กับพระสายวังเลยนะ เนื้อชันหมากนะครับ มีโรยผงตะไบทองด้วยนะครับ มีโรยผงตะไบทองนะครับอ่าเดี๋ยวปรับกล้องนิดนึงนะครับ เดี๋ยวปรับกล้องนิดนึงมันอ่านะครับ นี่ นะครับ เนื้อชานหมากนะครับ เนื้อชานหมากโรยผงตะไบทองนะครับ การตัดแบบโบราณนี่ตัดข้างด้วยนะนะครับ ไม่ได้เข้ากระบอกไอ้อะไรบล็อกที่เป็นกรอบเลยนะครับ แม่พิมพ์นี่ครับ ก็เรียนรู้กันไปด้วยครับนี่รอยกดแม่พิมพ์นะครับรอยกดแม่พิมพ์ประมาณนี้นะครับ ที่เหลือก็เป็นเนื้อเกินนะครับ เนื้อเกินก็ทำการตัดตัดจากข้างหน้าไปหลังนะนะครับ ทฤษฎีของพระสมเด็จเลยนะครับ ก็ถือว่าทันยุคทันยุคนะครับ อาจจะเป็นยุคปลายครับ ในพระที่มีกรอบกระจกนะ สองสี่หนึ่งหนึ่งบางทีก็สองสี่ห้าหนึ่งก็ได้นะ มวลสารนะครับ อาจจะเหลือแล้วก็มากดพระนะครับ ก็ถือว่า พระมีการปลุกเสกแล้วกัน พระแท้คือต้องผ่านพิธีการปลุกเสกนะ พระดีพิธีใหญ่นะครับนี่ ร่องรอยของความลึกของกรอบแม่พิมพ์นะครับเนี่ยความลึกแค่นี้นะครับ ความลึกของกรอบแม่พิมพ์ที่เหลือเราก็เนื้อก็ตัดนะครับตัดปีกนะครับ พิมพ์นี้ผมก็ไม่แน่ใจนะ พิมพ์พระพุทธ บางทีหลายท่านเขาศึกษาสายวังกันอยู่นะครับอ่ะผมก็พอมีแบ่งให้ไปได้นะครับ เมื่อก่อนผมก็เก็บเก็บตามเขานะครับ มา องค์ละห้าร้อยบาทนะครับ ก่อนที่ราคาจะไปอีกเยอะนะครับอ่ามันเป็นเรื่องของพุทธพิมพ์นะ มีหลายพิมพ์นะอันนี้พิมพ์แจวเรือนะเขาบอกแจวเรือจ้างนะครับ แจวเรือจ้าง นะครับ ก็จัดไป นะครับ เนื้อ ผงชันหมากอ่านี้เป็นพิมพ์ ผมก็เรียกพิมพ์ทรงแหวกม่านนะครับ ทรงแหวกม่านนะครับ ข้างในเป็นเจดีย์เล็กนะครับเนี่ยพิมพ์เจดีย์เล็กมีพระพุทธรูปอยู่นะครับ พิมพ์ทรงแหวกม่าน สวยๆนะครับ อ่าเนื้อชานหมากนะสนใจก็กิ้งก้างมาได้ครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด หก เก้า เก้า สอง สี่นะครับสอบถามได้นะพูดคุยกันได้ต่อรองราคากันได้นะครับ ซื้อขายไม่ต้องต่อรองราคากันได้อยู่แล้วนะครับนี่พิมพ์ใบโพด้วยนะครับโอ้โหพิมพ์ปกโพพิมพ์ปกโพไม่ใช่ใบโพพิมพ์ปกโพนะครับ ตัดขอบตัดนะครับชัดเจนนะครับหลักการสร้าง เนื้อชานหมากนะครับ อ่าอันนี้เขาเรียกปกโพเลื้อยโพเลื้อยนะครับโพเลื้อยหรือโพย้อยนะบางทีผมเรียกโพย้อยนะนะครับโพย้อย ชอบใจองค์ไหนนะครับท่านแคปหน้าจอนะครับผมจะค้างไว้เนี่ยอย่างเงี้ยครับท่านก็หยุดแล้วแคปหน้าจอมานะครับพอดีพระมันผมจำไม่ได้นะไปหลายคลิปนะครับต้องบอกว่าผมจำไม่ได้นะครับศูนย์ หก สี่ เจ็ด หนึ่ง หก เก้า เก้า สอง สี่นะครับหรือไลน์ดีจีจ้าน้อยนะทักกันมานะครับ อ่าพิมพ์นี้สองสี่ศูนย์แปดเลยเห็นไหมครับเนี่ยสองสี่ศูนย์แปดเลยนะ ก็อาจเป็นช่วงนั้นก็ได้ครับช่วงที่รัชกาลที่สี่เนี่ยเขาบอกว่าเป็นช่วงที่ทำพระเยอะนะปลุกเสกพระเครื่องนะครับเก็บไว้ในวังเก็บไว้ที่วัดพระแก้วเก็บไว้วังหน้าครับสมัยก่อนพระส่วนใหญ่นี่เก็บไว้วังหน้านะนะครับก็ทำกันภายในวังนะครับไม่ได้สู่ออกท้องตลาดประชาชนนะครับ อ่าที่เราเห็นเราอาจจะในยุคที่เขาเรียกว่ากู่แตกก็ได้นะภาษาบ้านเราเรียกว่ากู่แตกเนาะก็มีการซ่อมบูรณะวัดพระแก้วแล้วก็มีพระหลุดรอดออกมานะครับ อ่าท่านก็ไปสืบค้นหาประวัติเอานะครับสองสี่ศูนย์แปดครับนี่แล้วก็อยู่ในราชการบ้างนะครับข้าราชการบำนาญที่ได้พระมานะครับเกษียณมาก็อยู่ตามบ้านคนเยอะส่วนใหญ่ที่ผมเจอเนี่ยแล้วเช็คเนี่ย ข้าราชการบำนาญทั้งนั้นเลยครับที่ยังมีชีวิตอยู่อายุ แปดสิบ เก้าสิบ แล้วนะครับประมาณนี้ทั้งนั้นเลยได้มาลูกหลานบ้างนะครับสืบทอดต่อกันมานะครับอ่ะก็ชุดนี้เนื้อชันหมากองค์ละห้าร้อยบาทนะครับองค์ละห้าร้อยบาทองค์ละห้าร้อยบาทต่อมาครับชุดนี้เลยนะครับชุดนี้ นี่นะครับชุดนี้นะอ่าชุดนี้ ชุดนี้เลยชุดนี้นะครับชุดต่อไปนะครับขยับมาอีกนิดนึงนะชุดนี้เอา องค์ละพันห้านะครับองค์ละพันห้าเดี๋ยวจะงงกันเดี๋ยวจะงงนะครับอ่านั้นออเดอร์ไปนะครับองค์ละห้าร้อยนี่องค์ละพันห้านะครับ ก็เป็นสมเด็จนะครับฝังพลอยนะอันนี้ผมให้เพื่อนที่เป็นช่างพลอยดูแล้วนะครับก็เป็นทับทิมก็ทับทิมสยามนะครับ ก็เป็นของแท้นะครับ นี่ผมก็ซื้อเครื่องวัดค่าความแข็งมาด้วยนะมาจี้นะครับก็โอเคอยู่ในขั้นของเอ่อพวกตระกูลพลอยตระกูลเพชรพลอยอยู่นะครับในเรทนี้นะครับเหมือนกัน อ่าเนี่ย ร่องรอยนะครับการกดแม่พิมพ์นะครับพระแท้นะครับพระแท้อ่าโอเคครับเบาๆครับพันห้านะครับผมแบ่งให้พันห้ามีสององค์นะครับหมดแล้วหมดเลยมีสององค์นะ เนี่ยองค์ละพันห้านะครับอันนี้ถือว่าลดราคาแล้วไม่ต้องมาต่อนะครับองค์ละพันห้านะครับองค์ละพันห้า อ่าอันนี้ก็ เป็นเนื้อเนื้อดำนะครับเนื้อผงใบลานนะเนื้อแข็งเป๊กเลยนะครับพระพวกนี้ผมลงคลิปไปแล้วนะอยากดูเนื้อชัดๆคลิปวิดีโอมีนะครับอ่าผมลงคลิปวิดีโอไว้แล้วนะ ทำคลิปวิดีโอดูเนื้อมันแผลบเลยนะครับอ่าลงกล้องให้ดูซะหน่อย นะครับ เดี๋ยวผมขยับกล้องนิดนึงนะครับ ความเป็นธรรมชาติครับ แห้งหดเหี่ยวยุบย่นแยกนะครับ ความเป็นธรรมชาติดู ยุบย่นแยก เนื้อผงใบลานนะครับเนื้อผงใบลาน นี่ เหมือนจะมี ปิดทองเนี่ยเออนี่มีแป๊บๆทองทองนะ นะครับก็พวกทาทองครับก็สร้างในสมัยประมาณรัชกาลที่สี่นะ ทารักบางส่วนทาทองบางส่วนนะครับที่ผมเคยให้ดูในเรื่องของเอ่อ ชุดยอดขุนพลนะเนื้อเดียวกันครับเนื้อลักษณะเดียวกันเลยนะครับเนื้อแห้งแข็งนะครับเนื้อแห้งแข็งมากนะครับ นี่ เนื้อผงใบลานนะครับก็ แบ่งบูชาไปนะครับองค์ละพันห้าถ้าไม่เอาผมก็เก็บแค่ๆนะครับ เนาะผมก็ชอบเหมือนกันนะมีก็แบ่งไปนะครับนี่ ซุ้มเอ่อเป็นระฆังข้างในเป็นรูปสมเด็จโตนะครับหายากเหมือนกันเนี่ย พระทำลักษณะเดียวกันครับเนื้อหาเหมือนกันนะครับเนื้อหาเหมือนกันเลยนะครับผมสันนิษฐานว่าในสมัยรัชกาลที่สี่เลยนะ ต่อชะตานะครับเนี่ยเพราะว่าจะมีในเรื่องของ พิมพ์ยอดขุนพลเนี่ยนะครับ ท่านก็ได้ เขาเรียกอะไรฝีพระหัตถ์เนาะแกะพิมพ์ด้วยนะครับพิมพ์ยอดขุนพล ทารักบางส่วนทาทองบางส่วนนะครับนี่ทำสไตล์นี้เลยแล้วเนื้อเป็นแบบนี้ทั้งนั้นเลยนะครับเนื้อลักษณะนี้ทั้งสิ้นนะครับเนื้อจะแกร่งแข็งนะองค์จะใหญ่ใหญ่กว่าสมเด็จนิดนึงนะครับเนี่ยองค์จะประมาณนี้ เดี๋ยวผมดูสมเด็จมาเทียบนะครับสมเด็จสมเด็จอ่า อ่า อันนี้อาจจะยาวนะสมเด็จนี้นะครับแต่ใกล้เคียงนะหูยาน นะครับ ชุดนี้จริงๆก็ไม่อยากจะขายแพงนะครับนี่รอยตัดนะครับ ก็แบ่งไปครับองค์ละพันห้า นะครับสนใจก็ศูนย์ หก สี่ เจ็ด หก เก้า เก้า สอง สี่นะกิ้งกลางมาคุยกันนะครับเนี่ยก็มีแค่ประมาณนี้นะครับหมดแล้วก็หมดเลยนะครับ เนื้อหาดีนะครับโอ้นี่เหมือน นี่ก็เป็นอีกพิมพ์นะ รถจ้างนะครับ เนื้อแห้งนะครับแข็งเป๊กเลยนะแก่งเลยนะครับเนี่ยแล้วทา ลักบางส่วนทาทองบางส่วนนะตามสไตล์นะครับ ปลอมไม่มีนะครับ ปลอมทำไม่ได้เนื้อทำไม่ได้นะครับ แบบนี้ทำไม่ได้ นี่ครับเนื้อหามวลสารดีลวดลายมีลวดลายด้วยครับเส้นขอบซุ้ม รอยปีแยกนะครับธรรมชาติ ใต้ฐานดูรอยกดพระนะครับ มีความเป็นธรรมชาติหมดนะครับ เนื้อหามวลสารใช้ได้นะครับ รอยปีแยกจากการตัด นะครับตัดขอบข้าง มวลสารนะครับนี่การยุบย่นนะครับ ตามเม็ดต่างๆตามร่องแตกพวกนี้ก็คือจุดสังเกตในการดูพระเลยนะ แล้วก็รอยแตกรอยลานนะครับรอยลักที่ฝังอยู่ในร่องพวกนี้คือจุดสังเกตในการดูพระสมเด็จเลยนะนะครับพวกเนื้อผงเนี่ยครับนี่ รอยแห้งปิต่างๆมวลสารนะครับ ถ้าลงกล้องพันเอ็กผมมีนะผมมีทำแบบเอ้ยทำคลิปไว้แล้วนะลองไปดูในคลิปได้นะครับศึกษากันไปครับ นี่ ได้เรียนรู้ได้ศึกษาไปด้วยนะครับเนื้อหาไม่ต้องห่วงเลย นะครับ ใช้ได้นะครับถูกมากนะผมบอกเลยถูกมากนะครับพันห้านะครับอ่าจัดไป สองใบนี่เห็นอะลาโกไนท์เลยนะครับไม่ใช่แคนไซต์นะพวกแคลเซียมคาร์บอเนตกลายเป็นอะลาโกไนท์อ่าอันนี้ผมก็ แบ่งไปครับนี่ทาทองด้วยนะครับพิมพ์พุทธซ้อนนะ ครับสวยงาม พิมพ์พุทธซ้อนนะครับ เนื้อหาดีนะครับ แห้งหดเหี่ยว ยุบย่นยับพอเห็นหน้าเห็นตาอยู่นะครับนี่ มีหลุมมีบ่อ ความเป็นธรรมชาติครับ รักก็แห้งนะครับนี่รักแห้งรักดำทาปิดทองทาทองนะครับส่วนใหญ่จะเป็นทาทองนะ นะครับดูรัก ตามร่องเลยนะ อ่ะพันห้าครับมาก่อนได้ก่อนมีองค์เดียวนะครับมาก่อนได้ก่อนศูนย์หกสี่เจ็ดหกเก้าเก้าสองสี่อ่านี่ก็ไกเซอร์ครับเนื้อผงใบลานนะครับ ลงรักปิดทองเหมือนกัน นะผงใบลานแล้วลงรักทารักอีกทีนะเนี่ยรักดำๆนะ นะครับ ไกเซอร์ลงรักปิดทองก็โอเคนะสภาพนี้อ้าวผมให้ไปเลยนะครับพันห้าเหมือนกันนะครับถูกมากอ่ะชุดนี้พันห้านะครับชุดนี้นะชุดนี้พันห้านะครับชุดนี้พันห้า อ่ะชุดนี้ห้าร้อยนะครับผ่านไปเอามาต่อครับต่อต่อต่ออ่ะพอดีมีสมเด็จก็เอาสมเด็จให้หมดนะครับองค์นี้ก็ถือว่าสวยงามครับหูยานฐานแซมนะหูยานฐานแซมนะครับ ธรรมชาติสุดๆนะครับต้องบอกธรรมชาติสุดๆเลยนะครับ ผมแบ่งให้ราคาจับต้องได้จริงๆเลยนะนะครับ ดูเนื้อหามวลสารนะครับดูเม็ด ผงพุทธคุณผงมวลสารอะไรนี่เต็มเยอะแยะเลยนะครับ แร่เหล็ก มันมีทั้งเหล็กไหลเหล็ก อะไรเยอะแยะเลยนะครับที่เขาตรวจพบนะครับ บางคนก็บอกเจออะไรนี่ ไทเทเนียมเหรอ <laughs> แร่เหล็กไทเทเนียมเออ นะครับเนี่ย นี่ก็เม็ดหนึ่งนะครับไม่ต้องห่วงครับเรื่องแม่เหล็กนี่ดูดติดแน่นอนนะครับเราดูความเก่าความเป็นธรรมชาตินะครับ รอยยุบย่นยับแยกครับแล้วค่อยส่องดูเนื้อเนาะหดเหี่ยวแห้งนะครับนี่พระธรรมชาตินะครับอ่าสนใจองค์นี้ก็คลิปแคปมาในคลิปแคปมานะครับ เนี่ยรอยตัดนะครับ ง่ายๆรวดเร็วนะครับรวดเร็วทันใจนะของดีมีน้อยนะ ห้าพัน บาทนะครับจบเลย ห้าพัน บาทนะ อ่าสมเด็จนะครับสมเด็จ หูยานฐานแซมนะครับ มาทีนี้มาจัดหนักเอาเดี๋ยวเอาพระผงก่อนดีกว่า มามาไหนๆก็เห็นอยู่ตรงนี้หลวงพ่อเงินเนาะอ่าผมแบ่งจอบเล็กไปนะครับตรงนี้องค์นี้มีแร่ด้วยนะครับ แร่เหล็กน้ำพีนะนะครับหรือแร่แกไฟนะที่ผ่านกระบวนการ เผาไหม้นะครับแล้วก็นำมาเป็นส่วนผสมนะครับ พระเดิมๆนะครับไม่ได้ใช้นะคราบสนิมเขียวขึ้นเลยนะครับ แล้วก็เรื่องของแร่ พิมพ์นี้พิมพ์เท้ากระดกด้วยนะครับนี่เท้ากระดก พิมพ์เท้ากระดกนะนะครับ สวยงาม หูปากปิงนะครับนี่หูปากปิง นะครับไม่ใช่หูเหลาหูปากปิงนะเนี่ยปากปิงนะเป็นงี้ปากปิง รอยธรรมชาตินะครับ สนิมแดงนะครับแร่ต่างๆอ่ารอยตะไบนะครับ อ่าสนใจตรงนี้ผมแบ่งให้นะครับวันนี้มีมาองค์เดียวนะมีมาองค์เดียวนะครับ สามพัน บาทนะครับ สามพัน บาทจัดไปนะครับท่านใดสนใจกิ้งก้างมา สามพัน บาทนะครับอ่าขยับมาครับนี่องค์นี้ต้องบอกว่า เนื้อหาดีพิธีใหญ่นะครับนี่ ก็มีทำคลิปไปแล้วครับไม่เอากันเป็นแสนเป็นล้านแล้วครับนี่ก็ แบ่งกันไปนะครับ นะ รอยต่อปากปิงนะครับปากปิง นี่เยิ้มปิ้นมาเลยหูปิงนะครับนี่วิธีการดูหูปิงนะครับการเรียนรู้อยู่ในคลิป Hirun Amulet นะเข้าไปดูได้นะครับ นะครับนี่เราดูอย่างนี้เราก็พิจารณาได้แล้วนะครับ คือของทำเลียนแบบเขาถอดหูเหรียญไม่ได้นะครับจำไว้เลยครับเรื่องหูเหรียญนะปัจจุบันนี้ก็ยังถอดไม่ได้นะแม้กระทั่งเหรียญปั๊มนะก็ยังถอดหูเหรียญไม่ได้นะครับ ก็ยังถอดหูเหรียญไม่ได้นะพอถอดไปแล้วก็ต้องไปทำการต่อหูเหรียญอีกนะครับมันก็เป็นรอยนะครับ อ่านี่นอกจากแกะบล็อกใหม่นะครับแกะใหม่แล้วก็ต้องทำแบบวิธีโบราณอ่ะมันก็เลยปลอมยาก ที่ผมให้ดูเยอะแยะเลยนะครับเหรียญปลอมนะครับทำไม่เหมือนครับหูยังไงก็ทำไม่เหมือน ผมยังไม่เคยเห็นเหมือนแล้วไม่มีแล้วครับเขามีคนก็บอกไม่มีแล้วครับบล็อกคอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์อะไรอะเก๊เกออะไรพวกนี้นะอันนี้แท้แน่นอนนะครับมีที่มาที่ไป นะครับผมทำคลิปไปแล้วนะ นะครับเนื้อนี้เลยนะครับนี่ภาพเดิมนะครับ นี่ภาพเดิมๆ นะครับ แบ่งให้เลยนะครับวันนี้แบ่งให้นะครับนี่ ภาพเดิมๆไม่ได้ใช้นะครับธรรมชาติสนิม นะครับ เดี๋ยวผมใช้กล้องโทรศัพท์นะบางทีการการลงกล้อง จับโฟกัสไม่ถนัด นะครับ เนื้อหาดีนะนะครับพิมพ์นี้พิมพ์อะไรพิมพ์สองชายนะนะครับ ยุบยับย่นการเกิดฟองอากาศนะครับเนี่ย ภาพแบบนี้ดูง่ายครับเป็นธรรมชาติเลยครับ ภาพแบบนี้ดูง่าย นะครับดูง่ายมากเนี่ยครับเป็นธรรมชาติเลยนะครับสนิม นะเนี่ยธรรมชาติเลยครับ รอยปาดข้างหลังรอยตะไบนะครับรอยเก็บพระเก่าเก็บนะครับพระเก่าเก็บอันนี้แบ่งมาให้นะครับบูชาอ่ะมีด้วยกันสามองค์นะมีด้วยกันสามองค์นะครับ มีด้วยกันสามองค์นะชอบองค์ไหนแคปมานะนะครับ พระดูง่ายครับแบบนี้ครับ ธรรมชาตินะครับ สวยงามแบบนี้นะนี่คราบสนิมนะครับคราบสนิม เกณฑ์โลหะไม่ต้องพูดถึงมีหมดครับนี่ชัดเจนรอยตะไบรอยตะไบนะครับรอยตะไบนะครับ นี่อันนี้องค์หนึ่งครับนี่องค์หนึ่งนะครับ วันนี้มีมาสามองค์นะครับมีมาสามองค์ สวยๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่ เอาไปเป็นองค์ครูได้เลยนะนะครับเอาไปเป็นองค์ครูได้นะครับเหรียญ หลวงพ่อเงินนะครับวัดบางคลานพิมพ์จอบใหญ่ไข่ปลานะจอบใหญ่ไข่ปลานะครับเนี่ย ขนาดดูหล่อเงี้ยยังไม่ค่อยติดนะใต้คางก็ยังมีขีดเลยครับเนี่ย คราบสนิมต่างๆรูพุนรูกาดโอ้ยชัดเจนมากครับ เนี่ย พระแท้ๆอย่างนี้นะครับนี่หายากนะวันนี้แบ่งไปให้เลยนะครับนี่รอยตะไบนะครับรอยตะไบ แบ่งให้ไปนะครับสามองค์นะครับองค์ละหมื่นห้านะครับองค์ละหมื่นห้านะครับองค์ละหมื่นห้านะสามองค์นี้นะองค์ละหมื่นห้านะครับ อ่าพิมพ์จอบใหญ่ไข่ปลาศูนย์หกสี่เจ็ดหกเก้าเก้าสองสี่นะกิ้งก้างมาได้นะครับหรือไลน์ดีจีจ้าน้อยนะจัดไปนะครับหมดยังเอ่ยอ้าวมาทางนี้ครับมาทางขวามาทางขวานี่เลย มาทางขวานะครับ นี่ ขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับขุนแผนทรงพลนะครับขุนแผนผงพายกุมารนะเป็นยุคต้นนะยุคต้นนะเรื่องปีก็ประมาณ เขาบอกมีสองสี่ห้าเก้าถึงศูนย์สามนะครับที่ผลิตนะนะครับที่สร้างก็ถือว่าเป็นพระยุคปลายผมทำคลิปไปแล้วนะ ไปดูคลิปเนื้อหาได้นะครับดูคลิปเนื้อหาได้ แท้แน่นอนนะครับความเก่าพร้อมกรอบเงินเลยนี่พร้อมกรอบเงินเลยนะครับพร้อมกรอบเงินเลยนะครับ มีผงทองทาทองนะครับผงพายกุมารอ่า สวยนะหลังยันห้านะครับหลังยันห้านะถ้าชอบองค์นี้ก็แคปหน้าจอมานะครับชอบองค์นี้แคปหน้าจอมา สองหมื่นห้าพัน ครับ สองหมื่นห้าพัน นะ ราคาตลาดอยู่เล่นที่หนึ่งแสนนะครับผมเข้าไปเช็คข้อมูลหมดแล้วนะครับอ่า ผมไม่เอาถึงขนาดนั้นนะครับนี่ เนื้อผงใบลานนะผงดำผมไม่รู้เรียกถูกว่าผมก็เรียกผงใบลานอย่างเดียวแหละผงดำนะครับอ้าวพิมพ์ทรงพลเหมือนกันนะครับขุนแผนทรงพล ยันห้าเหมือนกันนะครับราคาเดียวกันนะสองหมื่นห้านะครับสองหมื่นห้า นะครับผมบอกเลยนะมีคนบอกเอ้ยทำไมขายถูกตกควายหรือเปล่าไม่มีตกควายนะครับผมบอกได้เลยผมไม่มีตกควายนะผมก็เช็คราคาตลาดอยู่นะครับว่าเท่าไหร่นะครับคราวที่แล้วผมขายไปหมื่นห้าผมพูดอย่างนี้เลย นะครับผมไม่ได้ตกควายผมตั้งใจจะขายอย่างนั้นนะครับอ่าราคาก็ขยับไปเรื่อยๆแล้วแต่นะครับผมบอกแล้วไงว่ามาก่อนก็ได้ก่อนนะครับผมอยากรอบหน้าผมอาจจะขายหมื่นห้าเหมือนเดิมก็ได้แต่วันนี้พระมันสวยนะครับพระมันสวย พระมันสวยต้องบอกเลยนะพระสวยนะครับอ่าพระสวย นะครับอันนี้จะใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะครับอันนั้นมันเล็กนิดนึงอย่างเงี้ยหมื่นห้าแล้วแต่ผมจะตั้งนะครับจริงๆราคาไม่ได้ ไม่ได้กะเกณฑ์อะไรมากมายนะครับแต่ผมบอกได้เลยว่าราคาถูกกว่าท้องตลาดแน่นอนนะครับถูกกว่าที่คุณหากันอีก แท้แน่นอนแล้วอย่างนี้พวกหลักหมื่นผมรับประกันให้ได้ด้วยอ่านะครับ อ่าอันนี้พิมพ์นี้โอ้โหหายากสุดๆนะพิมพ์ขุนแผนบ้านกลางเลยนะบางทีพิมพ์ขุนแผนวัดใหญ่ชัยมงคลเนี่ยผมจำได้เลยพิมพ์นี้นะครับ มันคนละพิมพ์นะกับขุนแผนทรงพลคนละพิมพ์นะครับเนี่ยคนละพิมพ์ แล้วพิมพ์นี้เพิ่งออกคลิปไปนะครับพิมพ์นี้เพิ่งออกคลิปไปแล้วองค์นี้ด้วยนะผมจะบอกให้องค์นี้ด้วยนะถ้าไปดูคลิปเต็มได้นะเนี่ยหลังยันสามใบพัดนะ จานทิมนะ นะครับเนี่ยที่ปั๊มทิมหายากนะครับอ้าวก็ต้องบอกว่าสายตรงจริงๆนะคนที่ชอบจริงๆนะองค์นี้ห้าหมื่นนะครับ องค์นี้ห้าหมื่นนะครับสนใจก็กิ้งก้างมานะครับศูนย์หกสี่เจ็ดหกเก้าเก้าสองสี่เนี่ยตัดใจเลยนะมีสององค์ผมแบ่งให้องค์หนึ่งนะครับศูนย์หกสี่เจ็ดหกเก้าเก้าสองสี่กิ้งก้างมาเลยนะนะครับ ขุนแผนอ่าขุนแผน สวยจริงๆบอกเนี่ย เขาเรียกขุนแผนวัดใหญ่ชัยมงคลนะเมื่อก่อนเนี่ยนะครับพิมพ์นี้เลยนะครับ อันนี้ขุนแผนหลวงปู่ทิมนะดูผงโป้งผงแป้งนะผมทำคลิปไว้แล้วไปลงดูเนื้อดูคลิปเต็มได้นะนะครับสวยงาม นะครับยันสามยันใบพัดยันอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะผมก็เรียกตามเนี่ยนะครับเนี่ย นะครับห้าหมื่นนะครับห้าหมื่นกิ้งก้างมาเลยถูกกว่าท้องตลาดมากนะครับอันนี้บอกไปแล้วเนาะอ่านี่ห้าพันนะครับอ้าวมานะครับอันนี้เหมือนกันนะครับอ่า อันนี้ก็เพิ่งทำคลิปไปนะครับอันนี้เป็นเอ่อพิมพ์ประภามณฑลนะครับรัศมีหลวงปู่ศุขนะวัดปากคลองมะขามเท่านะครับ อันนี้ต้องบอกว่าเป็นพิมพ์เป็นพระแผงเลยนะครับเป็นพระแผงนะเป็นพระแผงเลยนะครับเก่าครับเก่าถึงยุคแน่นอนนะผมก็ไปให้อาจารย์ดูแล้วเซอร์แล้วก็ไปตรวจค่ามาเรียบร้อยเหมือนกันนะครับแล้วกำลังไปตรวจเชิงลึกอีกนะครับอ่า แท้แน่นอนนะครับหลักการนะครับหลักการของพระหลวงปู่ศุขนะครับเวลาเขาทำพิมพ์เนี่ยทำแม่พิมพ์เสร็จแล้วเนี่ยเขา ทำต้นแบบเนาะแล้วกดแม่พิมพ์ไปเรื่อยๆนะครับกดเป็นแผงๆไว้เงี้ยสมมติว่ากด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 ไปนะนะครับเป็นแผงแล้วทีนี้เขาก็ต่อร่อง ก็ทำร่องรางน้ำครับทำเป็นร่องรางน้ำถือว่าเนี้ยสามองค์ใช่ไหมร่องรางน้ำอย่างนี้นะครับร่องรางน้ำถือว่าองค์นี้อยู่นี่ก็ต่อร่องรางน้ำไปต่อซ้ายต่อขวาไปก็ต่อแยกเงี้ย ต่อเป็นร่องรางน้ำนะครับเวลาเขาเทก็เท เทน้ำจากด้านล่างแล้วก็กระดก แม่พิมพ์ขึ้นนิดนึงนะครับจะคว่ำหน้าอย่างนี้นะอ่าโทษทีอ่าคว่ำหน้าอย่างนี้นะครับ เพราะว่าในคลิปผมอธิบายไปเป็นเหมือนต่อก้านชนวนนะต่อช่อไม่ใช่นะนะครับเขามีพิพิธภัณฑ์อยู่ที่วัดปากคลองมะขามเฒ่านะไปดูได้นะครับเนี่ยดูเหมือนรอยเห็นไหม ต่อไปอย่างนี้แล้วก็เทน้ำแล้วก็ดกให้มันไหลไปตามแม่พิมพ์แม่พิมพ์นะครับพอให้พอเย็นตัวก็พลิกคว่ำออกมาเคาะออกมาก็เป็นแผ่นนะแล้วก็ตัด เนี่ยนะครับแล้วก็ตัด นะครับเนี่ยมีรอยตะไบนะครับตัดด้านข้างก็คือให้น้ำเนี่ยไหลไหลไหลไปเป็นกิ่งๆเหมือนกันนะครับแต่ว่าเทในกระบะนะเทในแผงอะนะครับ เทในแผงนี่คือวิธีการหล่อนะครับ แล้วเหรียญเนี่ยจะไม่ได้หนานะครับเหรียญบางนะครับเนี่ยประมาณมิลกว่าเองนะครับมิลกว่าไม่ถึงสองมิลดีนะครับเนี่ยมิลกว่าเองนะครับ ไม่ถึงสองมิลดีนะครับเหรียญก็ประมาณ เซนคูณสองเซนอะเซนเอ้ยไม่ถึงสองเซนดีครับประมาณ หนึ่งจุดแปด นะวันนั้นที่ผมวัดไว้นะครับเนี่ย เหรียญเล็กๆนะนะครับ แผงหกองค์นะแผงหกองค์เขาขายอยู่หลักแสนนะครับอ่าเป็นพระหลักแสนอยู่แล้วนะพูดพูดจริงๆพระหลวงปู่ศุขนี่พระหลักแสนอยู่แล้วนะครับ เหรียญหนึ่งก็หลักแสนอยู่แล้วนะ เหรียญหนึ่งอะนะเหรียญหนึ่งหลักแสนนะครับผมก็ไม่ได้ตกควายนะครับผมบอกเออแต่ผมก็พอใจจะขายนะครับเนี่ยมีความเก่า ผิวไฟยังมีอยู่นะครับผิวไฟแห้งนะครับผิวไฟ แดงๆนะนะครับถ้า คราบเขม่าขี้ตะกันหลุดไปเนี่ยดำๆหลุดไปเนี่ย อันนั้นผิวไฟนะนะครับ แล้วพวกนี้มีออกทรงออกไซด์นะครับคราบสนงสนิมความเป็นธรรมชาตินะครับเนี่ย หลุมอากาศต่างๆนะครับ การเกิดเกณฑ์โลหะมีแน่นอนนะครับลายปะก้งปาเก้ผมทำคลิปเต็มไปแล้วนะ ไปดูได้ครับไปดูได้นะครับเพื่อสร้างความมั่นใจนะครับอ่า แท้แน่นอนนะผมรับประกันให้ด้วยนะครับอ้าวแผงนี้นะครับเราไม่ขายเป็นองค์ผมขายเป็นแผงเลยนะครับ ชุดสามองค์เนี่ยครับเนี่ยอย่างเงี้ยสามองค์อย่างเงี้ยนะนะครับ เท่ากับว่าคุณไม่ได้ไปเช่าองค์ละแสนหรอกผมเอาสามองค์อย่างเงี้ยแผงสามองค์เนี่ยผมเอาห้าหมื่นบาท ห้าหมื่นบาทนะครับสนใจก็ศูนย์ หก สี่ เจ็ด หก เก้า เก้า สอง สี่นะนะครับ วันนี้มีให้บูชาสองแผงนะครับสองชุดนะครับ แผงสามองค์นะครับสองชุดชุดละ ห้าหมื่น บาทนะครับสนใจก็กิ้งกลางมาศูนย์ หก สี่ เจ็ด หนึ่ง หก เก้า เก้า สอง สี่นะครับโทรมาคุยกันได้นะโทรมาคุยกันได้นะครับไม่ซื้อไม่ว่านะครับไม่ซื้อไม่ว่านะครับก็โทรมาคุยกันได้ ลองมาต่อรองกันนะครับให้ได้ก็ให้ได้นะครับถ้าให้ไม่ได้คือให้ไม่ได้เพราะขายตรงนี้ก็คือราคา ต่ำอยู่แล้วนะครับอย่างหลวงพ่อเงินเนี่ยท่านก็รู้อยู่แล้วนะครับเขาเล่นกันเป็นแสนเป็นล้านนะครับอ่า มีการตรวจค่ามาแล้วนะครับพระพวกนี้ โอเคนะครับก็ขอให้ท่านโชคดีนะครับชมพระให้สนุกนะครับคลิปวิดีโอก็อยู่ ในช่อง Hirun Amulet นะครับช่องเรียนรู้นะครับถ้าอยากซื้อเช่าบูชาพระก็มาที่ ตลาดนัดออนไลน์นะครับ by Hirun Amulet นะครับก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับร่ำรวยร่ำรวยนะครับ ศูนย์ หก สี่ เจ็ด หก เก้า เก้า สอง สี่ ตลาดนัดออนไลน์ by Hirun Amulet พบกันคลิปหน้าครับ